ฝักกระจับเขาควายนะครับ ที่เราเก็บไปต้มกินกันนะครับ ต้นมันรูปร่างแบบนี้นะครับ ต้นสีเขียวนะครับ ต้นกระจับเป็นพืชน้ำนะครับ อยู่ในน้ำแบบนี้ ใบจะเป็นรูปสามเหลี่ยมขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะครับ นิ่มๆนะครับ ไม่ใช่น้ำนะครับ ฝักก็จะออกบริเวณใต้ยอดนะครับ ฝักจะอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ ฝักนี้อายุประมาณนะครับ เกือบเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ เกือบเกือบสี่เดือน อายุเฉลี่ยของต้นกระจับก็คือประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ จะออกฝักเต็มที่นะครับ แล้วก็พอออกแล้วนะครับ ต้นก็จะค่อยๆค่อยๆโตนะครับ แล้วก็ค่อยๆย่อยสลายออกไปตามธรรมชาตินะครับ แต่ในระหว่างนั้น ระหว่างนั้นนะครับ ต้นมันจะออกนะครับ ออกไหลหรือว่าแต่แขนงต้นพันธุ์เนี่ยแบบนี้เห็นปะออกตามข้อเนี่ยแบบเนี้ยนี่ออกต้นพันธุ์น้อยๆขึ้นมานะครับ แทนที่ต้นใหม่นะครับทำให้พืชน้ำกระจับนะเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ไว แล้วก็นี่ดูดิหนึ่งต้นก็จะมีหลายฝักนะครับ แต่ว่าฝักจะออกมาไล่เลี่ยกันนะครับ จะออกมาไม่พร้อมกันนี่อย่างเช่นฝักนี้นะครับฝักนี้เริ่มโต ฝักใหม่ก็จะงอกขึ้นมานี่ครับ เยอะนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะครับ นี่ดูเต็มคูเลยปลูกน้ำลึกได้น้ำตื้นได้นะครับ ในคูเนี่ยเราปลูกที่น้ำตื้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ปลูกได้สบายเลย ปลูกน้ำตื้นดีกว่านะครับ มันโตไว เพราะว่าเพราะว่ารากมันลงพื้นได้ไวนะครับ ก็จะกินสารอาหารได้ดีนะครับ หรือว่าใครมีสระนี่สระนี้นะครับ ลึก ห้าถึงหก เมตรนะครับ ปลูกต้นกระจับได้ไหม ได้ครับ ปลูกได้นะ เราปลูกให้ดูแล้วนะครับ วิธีปลูกนะครับ ก็มีสองวิธี วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือนี่รากมัน จับรากนะครับ จิ้มลงไปในดิน แค่นี้เองนะครับ ส่วนยอดปล่อยให้มันลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใครไม่สะดวกลงไปปลูกนะครับ ก็จับมันนะครับ โยนลงไปแค่นี้เอง ง่ายนะครับ ง่ายมาก ปลูกได้เหมือนกันนะครับ นี่ต้นพันธุ์ด้านหน้านะเป็นต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับ อายุประมาณสองเดือนนะครับ แข็งแรง เราสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใครอยากได้ต้นพันธุ์กระจับไปปลูกนะครับ นี่ก็สามารถกดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ